วันนี้จะมาแกง นี่ค่ะ น้ำเต้าใส่ปลาค่ะทุกคน นะเครื่องแกงของเราก็มีหอมกระเทียม ตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ โขกๆใส่กันตำๆนะคะ ทุกคน แล้วก็นี่น้ำปลาร้านะคะผงนัวรสดีนะคะ น้ำปลานะคะ เครื่องปรุงไม่ยากค่ะ แกงอีสานนี่ใบแมงลักนะคะ ใบแมงลัก ใบนางรักใบนางรักใส่ตอนสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวยายน้ำเดือดแล้วยายปลาไปใส่ปลากับพริกใส่พร้อมกันเลยค่ะ เนี่ยเปิดฝาก่อนนะคะ เปิดฝาหม้อก่อน ฝาหม้อแล้วเทลงไปเลย พริกกับปลานี่ใส่พร้อมกันเลยค่ะ นี่ ใส่พริกกับปลาลงไปแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวรอให้เดือด ใส่ปลาแล้วใส่น้ำเต้าลงไปค่ะ น้ำเดือดแล้ว ใส่ลงไปเลยไหมคะ ใส่ลงไปแล้วยายก็จะใส่ เครื่องปรุงลงไปเลยค่ะ นี่เครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้ มีน้ำปลาร้าน้ำปลาผสมกันอยู่ในนี้แล้วนะคะ ใส่ไปเลย ตอนนี้รอน้ำเดือดอย่างเดียวค่ะ เป็นอันว่าเสร็จ นี่แน่ปิดฝาไว้ก่อนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวมาดูต่อนะคะ สูตรนี้อร่อยจ้า เดี๋ยวทำตามนะ ตอนนี้หม้อแกงเราก็กำลังเดือดอยู่จ้า เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ แกงเตาถ่านเลยไม่มีจ้า รอก่อนรอก่อน รอให้ ฟักมันน้ำเต้ามันเปื่อยดีๆกว่านี้ก่อนนะคะ ยังไม่ได้ที่นะคะทุกคน ระหว่างรอแกงเดือดพาทุกคนมาดูผักคะน้าน้อยหว่านเอาไว้ค่ะ นี่งามๆทุกคน อยู่หน้าบ้านนี่แหละค่ะ มีละมุดด้วยนะคะนี่ ต้นละมุดกำลัง ดกเลยทีเดียวแต่ยังไม่แก่ เดี๋ยวอีกหน่อยคงจะได้กินนะคะ ค่ะ อ้าวลุกขึ้นมาก็จะเป็นต้นฝรั่งค่ะอยู่หน้าบ้านเนี่ย ฝรั่งของเปาซือ ผ่านไปอีกนิดนึงก็จะเป็นต้นมะม่วงค่ะทุกคน ดอกมะม่วงดกมาก ติดลูกแล้วด้วย นี่เห็นไหมคะ ติดลูกแล้ว นี่ ระหว่างรอหม้อแกงเดือดอยู่นะคะ ให้ดูต้นมะม่วงนะคะทุกคน ดอกมะม่วงอย่างงามเลย จ้า น่าชื่นชม น่ายินดีค่ะ ดกมากๆ ค่ะ ตอนนี้แกงของยายก็เสร็จแล้วนะคะ นู่น เดือดบับบับพับพับเลยจ้า เราจะใส่ใบแมงลัก เป็นขั้นตอนสุดท้ายจ้า นี่ เห็นไหม น่ากินไหมคะ แกงหัวปลาช่อน เนื้อปลาช่อนก็มี หัวก็มี นี่ สูตรนี้อร่อยจ้า ทุกคนทำดูนะ ลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ